สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ซึ่ง จะพามาดูมะม่วงนะคะ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ต้นนี้ก็3 ปีแล้วนะคะ ลูกดกมากนะคะ มะม่วงที่เห็นอยู่นี้คือ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ซึ่งปลูกไว้ก็ ดูแลนะคะ เรื่องของการดูแลเนี่ยก็ได้ต้นพันธุ์มาโดยการ ทาบกิ่งนะคะ แล้วก็ สูงอยู่ประมาณความสูงที่พี่ตีได้มาก็ประมาณ40 เซนนะคะ ก็ถือว่าต้นใหญ่อยู่นะ ก่อนที่พี่ตีจะเอามาลงดินที่หน้าบ้านนะคะ หลังจากนั้นก็จะรดน้ำพรวนดินให้เขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับปีนี้นะคะ มะม่วงที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยดกนะคะ และพี่ตีก็เชื่อว่าหลายบ้านก็คงจะดกอยู่เหมือนกันนะคะ เห็นหลายๆบ้านเนี่ย ทั้งมะม่วงมะปรางเนี่ยปีนี้ก็คือรู้สึกว่าจะเยอะแทบทุกบ้านเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของการดูแลสำหรับพี่ตีเนี่ยก็ช่วงที่เขาออกดอก กำลังออกดอกเนี่ยก็มีการให้น้ำเขาให้ปุ๋ยขี้วัวแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ ให้ปุ๋ยอะไรพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ ก็สำหรับต้นนี้ ก็ให้ผลผลิตเยอะนะคะ แล้วก็ดกมากๆนะคะ ในเรื่องของ มะม่วงนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย รู้สึกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนิยมทานกันเยอะนะคะ แก้วขมิ้นเนี่ยเป็นมะม่วงที่ได้มาจากทาง ประเทศ พม่าใช่ไหมคะ เมียนมานะคะ ซึ่ง น่าจะมีการนำเข้ามาปลูกนะคะ เพราะว่าพี่ตีสังเกตนะคะ ในรถเข็นเนี่ยเขาก็จะมีมะม่วงพันธุ์นี้ขายเป็นหลักเลยนะคะ ที่เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ นอกจากพี่ตีจะพูดในเรื่องของมะม่วงแล้วเนี่ย พี่ตีจะพูดในเรื่องของสรรพคุณและก็ประโยชน์ของมะม่วงนะคะ ว่ารสชาตินอกจากจะให้ความเปรี้ยวแล้วเนี่ย ยังให้สรรพคุณอื่นๆอีกเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาเดินดูรอบๆต้นนี้นะคะ ซึ่งมีอายุแค่3 ปีเองนะคะ ก็ยังให้ลูกให้ผลผลิต ให้กับทางพี่ตีเนี่ยเยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือต้นมะม่วงที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ซึ่งมีอายุ ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าออกลูกเยอะแล้วก็ดกมากๆนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือ ที่บ้านนะคะ ได้ทำการเก็บไปทานแทบทุกวันเลยนะคะ อันนี้คือเราเก็บไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังดกอยู่นะคะ จริงๆ ต้นนี้เขาจะมีลูกดกแล้วก็เยอะมากกว่านี้นะคะ ด้วยที่เมื่อไม่กี่วันนะคะ ได้เกิดฝนตกนะคะ แล้วก็มีลมพัดแรงมากๆนะคะ ก็มีการหล่นลงพื้น เยอะเลยนะคะ ขนาดหล่นลงพื้นเยอะก็ยังมีลูกเป็น ช่อๆเป็นพวงๆให้เราหลงเหลือไว้ให้เราทานอยู่นะคะ มะม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดนะคะ เขาก็ยังมีประโยชน์และสรรพคุณของมะม่วงเยอะอยู่นะคะ วันนี้พี่ตีจะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของมะม่วงนะคะ ประโยชน์ของมะม่วงดิบนะคะ ผลมะม่วงดิบมีวิตามินซีสูงนะคะ ซึ่งช่วยป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามลายฟันค่ะ ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งต่างๆนะคะ มีส่วนช่วยต้านการเกิดโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ค่ะ รวมไปถึงต่อมลูกหมากนะคะ มะเร็งปอดและมะเร็งเม็ดเลือดค่ะ โรคมะเร็งผิวหนังเป็นต้นนะคะ ช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนด้วยการรับประทานผลสด ซึ่งเป็นผลสดที่แก่นะคะ ช่วยแก้อาการกระหายน้ำด้วยการรับประทานผลสดแก่นะคะ สรรพคุณของมะม่วงนะคะ ช่วยแก้อาการร้อนในได้ด้วยค่ะ ค่ะ นอกจากมะม่วงนะคะ จะนำมาทำเป็น ผลไม้แปรรูปแล้วนะคะ ยังสามารถนำลูกสุกนะคะ มาทำเป็นทรีทเมนต์บำรุงผิวหน้าได้ด้วยค่ะ ลูกสุกนะคะนำมาผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บดให้ละเอียดนะคะ คั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะนำมาพอกที่หน้าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วล้างออกนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณหน้าเรามีความเปล่งปลั่งสดใสนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะ สูตรนี้พี่ตีเพิ่งจะรู้นะคะ แล้วก็ อยากจะลองทำดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักต้นมะม่วงแล้วก็มา ดูมะม่วงที่พี่ตีปลูกไว้หน้าบ้านนะคะซึ่งระยะเวลาในการปลูกเนี่ยก็แค่3ปีเองเขาก็ยังให้ผลผลิตแล้วก็ ให้เราได้ทานได้ด้วยนอกจากจะให้ ผลผลิตที่เราได้ทานแล้วเนี่ยให้ร่มเงาบริเวณหน้าบ้านให้ความสวยงามด้วยนะคะเป็นไม้ประดับด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะพี่ตีจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรการปลูกพืชนะคะอะไรที่อยู่ในบริเวณบ้านบริเวณรอบบ้านที่ตัวเองได้ทำนะคะแล้วก็ได้ไปพบเห็นพบเจอนะคะพี่ตีก็จะนำข้อมูลดีๆมาเล่าแล้วก็มาแนะนำให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ